สวัสดีครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านห้วยหานนะครับ หมู่บ้านห้วยหานเนี่ยอยู่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นชุมชน เป็นชุมชนที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ มีจำนวนประชากรเยอะมากๆเลย มีจำนวนหลังคาเรือนเนี่ยประมาณเกือบ สี่ร้อย หลังคาเรือนนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็ ชุมชนที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนชาวไทยภูเขาเชื้อสายม้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ในวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยตามแม่น้ำขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปดูกันว่า ชาวบ้านเขาร่อนทองกันยังไงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเขาร่อนทองกันเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีวิธีการร่อนทองยังไง แล้วก็แม่น้ำเนี่ยมีทองหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย ครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ชาวบ้านเขาร่อนทองกันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมหลุมหลุมที่เขาขุดกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เขาทำกันข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เขาทำยังไง แล้วก็มีทองเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป ครับแล้วก็เราก็มาดูบรรยากาศการร่อนทองของชาวบ้านนะครับ เขาก็จะขุดหลุมลึกลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับ แล้วก็สูบน้ำออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีไม้เนี่ยมาค้ำหินไว้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้หินเนี่ยตกลงไปนะครับ แล้วก็จะตักดินจากข้างล่างเนี่ยมาร่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาดูคุณยายนะครับ ว่าคุณยายร่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการร่อนยังไงเนี่ยเห็นไหมแกจะใช้ไม้เนี่ยทำเป็นคล้ายๆหมวกแล้วก็มาร่อนแบบนี้นะครับ แกจะร่อนผิวมากๆเลยนะครับ ก็ จะร่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเหลือน้อยๆข้างล่างนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูว่ามีทองหรือเปล่านะครับ นะครับ คุณยายบอกว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยถ้ามาร่อนแบบนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าพัน บาทนะครับ วันไหนถ้าได้มากๆเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้าวันไหนถ้าไม่ได้เลยเนี่ยจะได้อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ครับแล้วก็มาดูนะครับว่าร่อนทองเนี่ยได้ทองหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้ทองขนาดไหนนะครับ แล้วก็แม่น้ำเนี่ยมีทองมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เออcho họ nằm mà quê ô bỏ cũng được.
นะครับ ทองก็คือจุด นี้นะครับ
Em cho cho
ชัดมากๆเลย ใหญ่มากๆเลยเนาะ โอเค นะครับ ดูดูว่ามีทองหรือเปล่านะครับ โอ้เยอะมากเลยเห็นไหม เนี่ยเยอะมากเลย เนี่ยครับทองคือเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยนะ ครับอันนี้คือทองสดๆจาก การร่อนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีการจัดฉากนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ เขาทำเห็นเยอะมากๆเลยนะเห็นไหม หลุมที่เขาขุดเนี่ยลึกมากเลยนะครับ ค่อนข้างมีความเสี่ยง เขาก็ทำประจำปีทุกๆปีเลยนะครับ ประมาณเดือนมีนากับเดือนเมษานะครับเขาเขาจะทำแบบนี้ทุกๆปีเลยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรทำแล้วก็ ไม่มีฝนแล้วก็ชาวบ้านเขาก็มาทำกันนะครับเป็นถือว่าเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับ ของหมู่บ้านห้วยหานนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าจุดนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบนจุด จุดสวนสมุนไพรนะครับ ของหมู่บ้านห้วยหานแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ข้างบนนี้เนี่ยจะมีจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะ สามารถมองเห็นหมู่บ้านเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็จะมีหน้าผาที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ จะมีจุดที่เราจะขึ้นไปที่นู่นก็คือจุดนู่นนะครับ ก็คือจุดที่มองเห็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดนู่นนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงบนจุดสูงสุดนะครับ ของจุดชมวิวหมู่บ้านห้วยหานแล้วนะครับ ครับแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือประมาณสามโมงกว่านะครับเกือบสี่โมงเย็นละบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ จุดนี้ก็คือจุดชมวิวที่สามารถขึ้นมาได้สูงที่สุดบนนี้แล้วนะครับ มองเห็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยมองเห็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แม่น้ำข้างล่างเนี่ยก็คือจุดที่เมื่อกี้เราไปดูชาวบ้านเขาร่อนทองกันนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และอยู่จุดนี้เนี่ยสามารถมองเห็นภูชี้ดาวด้วยนะครับ ภูชี้ดาวเนี่ยก็คืออยู่ติดชายแดนไทยลาวเลยนะครับ ข้ามเขาที่นู่นไปเนี่ยก็คือประเทศลาวไปเลยนะครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์ใน Facebook อะไรให้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ